วันนี้ก็จะพามาดูพี่คริส ซี สอง นะครับที่ใช้ในการลุย arena กันนะ ก็ถ้าเกิด ซี สอง นะครับจะได้ความสามารถในการ reset cooldown skill นะครับเมื่อมาตัดทำงาน ก็จะคล้ายๆกับเจ้าไทโอนะลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้ skill หนึ่ง skill สองซ้ำได้ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซตตัวที่เป็นหมอผีแล้วก็ใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับที่อาวุธสองชิ้นเพื่อทำให้โล่นะครับที่ได้จากตัว skill หนึ่ง skill สองเวลาสังหารได้เนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็โล่ตอนเริ่มต้นด้วยนะครับจะหนาขึ้น ส่วนตัวที่เป็นชุดนะครับจะใช้เป็นอัตราบล็อกนะสองชิ้นแล้วก็ใช้แหวนเป็นอำนาจอำนาจจะดีที่สุดสำหรับตัวที่โจมตีสูงๆนะครับเพราะว่าเวลาเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยมันจะกางเกราะขึ้นมานะครับหนาตามตัวที่เป็นพลังโจมตีสอง turn ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดอำนาจก่อทำงานนะครับจะแตกต่างจากพวกที่เป็นชุบชีวิตอมตะนะที่ทำให้การจอง skill นะครับไม่หายไป แล้วก็สำหรับทีม Death End Game นะครับคิดจะเก่งมากก็คือที่ ซี หก นะครับที่สามารถใช้ Double Death ได้นะเวลาโจมตีเดี่ยวจะมีโอกาสในการติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าติดพร้อมกันสองครั้งก็จะกลายเป็นการการันตีตายชัวร์ ทีม Death ลุย arena ก็จะมีเจ้าอากิล่านะครับ เป็นเซตหมอผีนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็บล็อก ส่วนแบกก็จะใช้เป็นคืนชีพนะครับด้วย เอช พี นะเพราะว่ามันมี เอช พี สูง ต่อมาก็จะเป็นเจ้า น็อกนะครับน็อกก็จะเป็นหมอผี เอช พี นะเพราะว่าใช้ค่า เอช พี เหมือนกันนะครับในการพวกโจมตีนิดหน่อย แล้วก็โล่ป้องกันตาม เอช พี นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเกราะนะครับอัตราบล็อกส่วนแหวนผมใส่เป็นต้านทานผลไปนะครับ จะมีเฮเลเนียนะครับมา auto heal นะคู่กับลิงก์ของเจ้าอากิล่า จะมีเซตป้องกันเปอร์เซ็นต์ในอาวุธนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดจะเป็นบล็อกแหวนต้านทานผล สุดท้ายจะเป็นตัว heal นะครับจะเป็นเจ้าลีน่านะเอามาต้านผล แล้วก็ heal แรงตาม เอช พี ส่วนท่า buff จริงๆไม่ได้ใช้นะครับถ้าเกิดมัน เอ ไอ มันมาใช้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น skill เสีย skill หนึ่งนะจะเป็นเซตนะครับบล็อก เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัดบล็อกแหวนบล็อก จะบอกว่าตำแหน่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณมีตัวนี้นะครับจะดีที่สุดในทีม Death ก็คือเจ้า อาริสนะครับ อาริสจะใช้งานได้ต้องเป็น ซี สอง เท่านั้นนะครับเพราะว่า ซี สอง เนี่ยตัวที่เป็นโจมตีปกตินะครับจะมี heal auto ให้ให้กับตัว เอช พี ต่ำสุดในขณะนั้นนะครับ heal ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับ และ skill ใช้งานทั้งสองถือว่ามีประโยชน์มากกับทีม Death นะครับไม่ว่าออกกันไหนก็ดีเพราะว่าจะเป็นการ heal เพิ่มป้องกัน แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการ heal ทันทีนะครับ ก็สำหรับเจ้าอลิสนะครับตอนนี้ก็เป็น ซี หนึ่ง นะเดี๋ยวผมได้อีกตัวเมื่อไหร่มาลงทีมนี้แน่นอนนะครับถ้าเทียบกับเจ้าลีน่านะลีน่านี่จริงๆแล้วถ้าเกิดอัพ skill โจมตีปกติอ่ะมันก็มี heal ให้นะครับกับตัว เอช พี น้อยสุดจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับของตัวมันเองก็ตีคร่าวๆว่าถ้าเกิดทำ เอช พี ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะก็ heal ได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ถ้าเทียบกับอลิสที่ heal แรงตามเรื่องของเป้าหมายนะครับไอตัวเนี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดติดกับพวกที่เป็นตัว damage ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ก็ถือว่าสูงกว่านะถ้าเกิดไปติดตัวที่เป็นตัวแทงนะครับเลือดประมาณหมื่นขึ้นอ่ะก็ถือว่าฮิวแรงมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ตอนนี้มีแค่นี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าลีน่า ลีน่าจะเหมาะกับทีมที่เป็นทีม damage มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปใช้กับทีมที่มี damage เนี้ย ซี สอง เนี้ยก็จะมีตัวที่เป็น Critical Damage ให้ ตัว buff ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับทีม damage ชัดสัตว์เลี้ยงเป็นรูนะครับเพื่อป้องกันหรือว่าพวกที่เป็นถ้าเกิดมีตัวคารัมนะที่เป็นบล็อกกับลด damage ถือว่าดีกว่า จอ skill จะเริ่มด้วย link death นะครับของเจ้าอากิล่าแล้วก็สอง skill ของเจ้าคิสนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดมันตายฟื้นเนี่ยมันจะได้ใช้ skill ซ้ำนะมีโอกาสในการพิชิตศัตรูสูงมาก จะมี death ใน mechanic นี้ทั้งหมดด้วยกันสี่ skill นะคืออากิล่าแล้วก็จะมีของน็อกมีของคิสสองท่าแล้วก็โจมตีปกติของเจ้าคิสก็ถือว่าแปะ death ได้ rank arena ปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ประมาณ สี่พัน นะยังไม่สามารถขึ้นไปที่เม็ดม่วง ห้าพัน ได้เพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟสองที่ศัตรูค่อนข้างตึงอยู่แล้วก็โดยส่วนใหญ่อาจจะเจอพวกที่เป็น คายนะครับกับไทโอ ซี หก ค่อนข้างเยอะอยู่ ทีมที่ถ้าเกิดเจอขึ้นมานะครับโอกาสชนะค่อนข้างสูงก็คือทีมถึกนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะ
จะลงทันความชั่ว
เพราะว่าทีมถึกจะถือว่าไม่ค่อยมี damage นะครับ
ด้วยแสงอันมืดมิด
น่าจะมีลูดี้เพลตันนะครับข้างหลังก็จะมีคาม่าอลิสอ่ะเทเลเซียหลับไปแล้วนะครับโดนเดส
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อ่าแล้วก็ติดไปหนึ่งตัวนะครับอลิส ตามด้วยเดสเดี่ยว
แห่งความสิ้นหวัง
แล้วเจอกับทีมถึกเนี่ยก็คือ damage ของอีกฝั่งหนึ่งแค่ไม่มีผลกับเรานะ เพราะเราก็เป็นทีมถึกเหมือนกัน
ได้เวลาเป็น
ตายไปสองนะครับแถมเก็บตัวฮิวไปแล้ว
แสงแห่งการพิทักษ์
แล้วก็ค่อยๆนะครับแปะตัวเดสไปเรื่อยๆ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย
ถ้าถ้าพูดถึงท่าที่แรงสุดน่าจะเป็นท่าลด เอช พี เนาะ ปรับ เอช พี เนี่ยของเจ้าเพลตันอ่ะ แต่เราก็มีฮิวคืนนะ
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผาความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
แปะเดสไปอีกหนึ่ง โดนลูดี้นะครับ
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
เอาจริงๆเพลตันมันเก่งอยู่สองท่าแหละท่าลด เอช พี กับอีกท่าหนึ่งเป็นท่าสะท้อน True Damage อะ
พบช่องโหว่
ท่าส่วนใหญ่เพลตันก็ไม่ได้แรงอะไรนักหนา
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่า
เล็งเดสไปนะครับเรียบร้อยลูดี้ แม้ถ้าเกิดเจอกับทีมที่เป็นทีมถึกอะโอกาสชนะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พบช่องโหว่ ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
เรียบร้อยนะครับหลับอีกหนึ่ง แล้วก็ใช้สิทธิ์ชุบชีวิต
แห่งความสิ้นหวัง
แสงแห่งการพิพากษา
พูดถึงท่าที่เป็นพาดเป้าของเฮเลเนียนะเกิดใช้ดีๆนะกับพวกที่เป็นสาย damage อะ
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
เพราะว่ามันจะตีพลาดแล้ว
ความมืดจากนรกจะกลืนกิน
ตีเบาลงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมี debuff ก็จะไม่ติดด้วย
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเถ้าถ่าน เออ
บทเพลงแห่งการรักษา
ถ้าเกิดเจอกับทีมถึกนะครับ damage อีกฝั่งทำอะไรเราไม่ได้เราก็แค่ยืนยื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆแปะเดส แล้วก็ค่อยๆล่วงไปทีละตัวสองตัว
เป็นเศษซากไปซะ
แต่ทีมถึกส่วนใหญ่มักจะทำตัวที่เป็นต้านทานผลค่อนข้างเยอะนะ
จ๋า
บางทีก็อาจจะติดยากไปนิดนึง
ฉันจะฆ่าแก
ยา โลกสวรรค์ลุย
ขอให้จิตใจ พบกับความสงบสุข
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
พูดถึงเพลตันที่มันเป็นทีมถึกแล้วมันฮิวตัวเองได้เนี่ยจริงถ้าเกิดมันโดนเดสก็แทบไม่มีประโยชน์อะยังไงก็ตายอยู่ดี
สุดท้ายแล้ว ตัวฉันก็
นี้ไปดูอีกสักทีมนะครับที่ชนะมาได้นะจะเป็นคาย ซี หก แล้วก็จะมีคังุระกับไทโอ ซี สอง เนาะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ ไอ ซี พอสมควรนะครับสำหรับทีมเดสเนี่ย
ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
ถ้าแปะเดสได้เร็วแล้วเก็บได้
ช่วยเหลือทุกคน ด้วยแสงอันมืดมิด
มันก็ปิดได้ไวอ่ะแล้วก็ไม่โดน damage
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
จ๋า
ตายซะ
นี่นะครับปาคายปาดมานะครับรอบแรกยังไม่ตาย
ปีกแห่งความมืด
เยอะ
แล้วก็แปะเดสติดไปสามตัวนะครับตอนนี้คายปาดบนมายังไม่ตายนะครับ แล้วก็ซ้ำไปเรียบร้อยนะครับนอนไปหนึ่ง แล้วก็ฮิว ตอนนี้นะครับคิดยังเหลือเหลือหลอดนิดนึงเกาะทำงาน
หาโลหิตของศัตรู
ยังถือว่าไม่ตายนะครับ skill ยังไม่ reset แล้วก็ซ้ำนะครับเร่งเดสไปไม่ติด เดี๋ยวติดก็ไม่รู้นะบางทีลดหนึ่ง turn ยังไงก็มองไม่เห็น
ทมินเอ๋ย
เรียบร้อยตายนะครับ reset แล้วก็
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
คายใช้โควต้านะครับอ่าแล้วก็นี้ เอ ไอ ฉลาดนะครับยิงซ้ำไป ติดอีกรอบหนึ่งนะครับ
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
แล้วก็ไทโอหนึ่งชีวิตไปแล้วนะครับ
แสงแห่งข้า
อันนี้ เอ ไอโง่นะครับไปใช้ท่าดึงดูดแต่เอาจริงก็มีประโยชน์แหละเพราะว่าผมใส่เคเรเนียมาเพื่อให้มัน
จงแผดเผาความชั่ว
auto heal นะ ถ้าเกิดดึง damage ไปที่มันได้บ่อยๆก็นั่นแหละถึงไม่มีลิงก์นะครับมันก็ heal auto heal ให้
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณ
โอเค เก็บคายไปแล้วนะครับ
บัดนี้ ผนึกจะยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ส่วนคิสแข่งไปแล้ว ไม่เป็นไรอย่าเหลือแผงหน้านะครับแผงหน้าก็เป็นตัวเดสสองตัว
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อันนี้คือท่าเสียประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์อะไรกับ ทีมเดสเลย ลดป้องกันกับเพิ่ม damage โอเคติดสองตัวจบแล้ว ต่อให้ไม่ติดเดสก็สองตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า damage ของคังุระกับไทโอถือว่าไม่มีเลยนะ
สะท้อนในตาของข้าแล้ว
ปีศาจ
แล้วก็ทีมสุดท้ายที่สู้นะครับ ถึงจะแพ้มาแต่ว่าค่อนข้างสนุกมากนะครับวันนี้จะเป็นเจ้าคายนะครับ สี่ หก แล้วก็จะมีคิสด้วยนะ เป็นทีมผสมอ่ะเอ่อจะมีคายมีแทโอ แล้วก็เจ้าคางุระนะครับ อันนี้เป็นสามดาบผสมกับทีมเดสนะ ก็คือมีคิส สี่ หก แล้วก็อากิล่าที่ สี่อะไร สี่ สาม อันนี้แพ้แต่ว่าเล่นสนุกมากนะ มันเป็นลุ้น ไอ จี ระดับหนึ่งแหละ
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและ
เปิดมานะครับเขาคายคายล่างนะครับไม่ตาย แล้วก็กลางลิ้น
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดฤทธิ์
แต่ติดไปสองตัว ตามด้วยคายบน โอเคยังไม่ตายนะครับ
โม
แล้วก็เดทหมูไป โอเคติดเพิ่มอีกหนึ่งไม่โดนซ้ำ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
อากิได้ฝั่งนะครับมาแปะติดหนึ่งนะครับผม
ได้เริ่มขึ้นณ บัดนี้
แล้วเราก็ เดทเดียวไปไม่หลับด้วย แล้วก็แถวปาดมานะครับไม่ตาย โอเคโซ่คายเกือบโอ้ยังไม่นะยังไม่ตายนะอันนั้นเหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือหนึ่งไหมนะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ยังฮิวได้แต่ยังไม่ยังไม่ตาย
ภาพบนคมดาบสะท้อนวิญญาณของข้าและเจ้า
มีจังหวะมานะครับโอเค ตัดฮิวเรา แล้วเราก็เร่งเดท
ชีวิตอันไร้ค่าของ
ตายไปสามสวยโอเค
พายุแห่งสงครามยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ฟื้นมาสองฟื้นมาสาม โอ้โหฮิวฮิวเด้งเด้งเพียบเลย ในความสามารถของในการฮิวเวลาสังหารได้ของเจ้าคิดก็มีประโยชน์นะ
พายุแห่งสงครามกำลังพัดมา
ของเรานะครับโดนเดทซ้ำไปอากิล่าตายหนึ่งโอเคโดนโซ่ติดเดทไปสอง
โลกสวรรค์ ลุย
ตามด้วย หนึ่งดูนะครับก็ปาดไป โดนตัวมาตานะครับ
นักล่าสีขาว
ไหนฝั่งมานะครับหินเราติดไปกี่ตัวสองตัว
สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเราก้าวแรกสู่ชัยชนะ
อ่าเด้งฮิวขึ้นมานะครับเอา
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
แปะไปนะครับฝั่งเราแปะไปเดทสองเดทยังติดหัวหรือสองแล้วตัวล้างที่มีตัวเดียวนะครับเพริเนียไม่ทำงานครับผมโดนปานะครับ ของเรานะครับเดทไป อ่าเหลือสองตัวนะครับตัวตัวหลักเขาทั้งนั้นด้วย ของเขานี่ซีเต็มนะครับอ่าโอเคอันนี้ลุ้นยากแต่ว่าคืนชีพขึ้นมานะครับ reset skill แล้วก็ เดทหมู่ไปนะครับโดนคายนะครับ แล้วก็ซ้ำนะครับโดนคายตายนะครับอ่าอันนี้เหลือไทโอนะครับไทโอไม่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 ชนะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอมตะเราแค่สาม turn ไงอ่าแล้วก็จัดการไปหนึ่งนะครับใช้หนึ่งชีวิตเราแพ้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสนุกอยู่นะผมว่าแมตช์นี้ ก็ให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับจะบอกว่าทีมเดฟเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างสนุกนะแต่ว่า อาร์ เอ็น จี ระดับหนึ่งเลยนะถ้าเกิดดวงดี เอ ไอ ทำงานดีเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสชนะสูงแต่ถ้าไม่ก็นั่นแหละแล้วก็มีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับกับทีมที่เป็นทีมถึกนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ